สีเขียวนะคะ วีจิร้อยสีเหลืองอ่ะ เก่งจังเลย แล้วสีอะไรสีเหลืองอีก
ไอไอ
เดี๋ยวพี่อ้อยทำค่ะ
อ๋อใช่ใช่
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้พี่อ้อยทำผิดขอโทษค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะ อ่ะ จี เก่งจังเลย
ไอไอ
สีอะไรคะพี่อ้อยให้พี่อ้อยร้อยสีอะไรคะ
สีเขียวดีดี
สีเขียวค่ะจิ
ไอ
วิจิสีอะไรคะ
ไอ
สีเหลือง เก่งจังเลยค่ะ
เอา
ใส่สิคะดึงลงมาค่ะอืม
อ๋อ
โอเคเก่งมากค่ะ เก่งจังเลย
เอา
เก่งมากค่ะ เก่งค่ะเก่งเก่งอืม อืมวิจิสีเหลืองนะ วิจิสีเหลือง เก่งจังเลยค่ะ
เอา
มาดึงลงมาสิคะ ดึงลงมา เก่งค่ะ สีเหลืองนะสีเหลืองนะ
ว้าว
เก่งค่ะเก่ง เก่งมากค่ะ นี่ อ่า เก่งจังเลย
ไอไอไอ
ค่ะ นี่ วิจิต้องนับด้วยนะคะว่ามีกี่อันร้อยเสร็จ
เจ็ด
สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียวค่ะไม่ใช่ต้องให้พี่อ้อยหนูต้องเอาสีเหลือง เก่งมาก อืมนับที่มีกี่อันมีกี่จับตรงนี้มีกี่จับตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะจับตรงนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
นี่นี่นี่ มีกี่นับที่มีกี่อัน นี่ <laughs> สนุกไหมคะ
ไอไอไอ
โอ้ยหายหลุดเลย อืม ทำ ทำนี้
ไอไอจับไอจับ
อ่าหนูจับค่ะ
เอา